สวัสดีก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้เราก็กินเหมือนเดิม ไก่ต้อ fried chicken อะไรด้วยจะเนี้ยแล้วก็มีโคลามีโคลามี fried chicken มีซอส มีคุกกี้ มี milk โอเค ก็คืออยู่กับอีโอ้ตรงนี้นั่นแหละกำลังคุยกันเรื่อง we talk เรื่องอันนั้นแล้ว you ไม่ eat เหรอป้าป้า you eat ไหม
No, I'm good.
ก็เธอก็ไม่ผัวไม่กินแน่นะ
No,
ไม่อยากป๊าป้าไม่อยากให้เห็นหน้า you เออ you want your face ไหนไหม
No.
ไม่อยากให้เห็นหน้าผัวเลย เอาแบบนี้ อุ้ยกลิ่นน้ำหอมอะ
Look at that.
เฮ้ยเขาบอก
Look at that.
กลิ่นเออ perfume smell coffee
Emirates.
เดี๋ยวปิดไว้ก่อน ดูเหมือนแบบว่าใครใครไอ้นั่น perfume smell มันเกิดมันหอมเดี๋ยวปิดไก่ไว้ แล้วจะน้ำจิ้มไม่ต้องใส่ดูหรอกเนาะแบบว่าไม่อยากใส่ผัว เดี๋ยวดราม่ามาแล้วเนี่ยหมายถึง ก็คือ เวลาถ่ายคลิปจะไม่ค่อยให้เห็นหน้าผัวใช้เดี๋ยวทุกคนอะเพราะว่า เหตุผล เราก็คุยเรื่องเตรียมพร้อมไปไทย เราอาจจะไปโคราชก่อนเลยเพราะต้องไปทำอะไรนะI like to go โคราช because I need to go and transfer to do something. ก็ไปเลยแล้วมันมีความต้องขับก้นหน่อยมันมีความอะไรแบบว่าเป็นแบบ pepper นะแต่ I like this taste คือชอบไก่รสชาติเข้มข้นเข้มจ้น ไม่ชอบกินแบบว่าจุดโพดเลยเนี่ย ไก่ทอดมันต้องรสแบบที่ไทยเราทำนะแล้วนี่เขาทำคล้ายๆ ก็รู้ว่าเขาทำอะไรแต่ว่า อันนี้ไก่ทอด คล้ายเมืองไทยอะโอเค คล้ายสูตรไทยอะ เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบกลิ่นเครื่องเทศ เดี๋ยวนี้ไม่มี เอาไปเออไก่เหลือง ลองกินต่อเพราะเขาก็บวชแหละแต่ว่า ป้าทำไมมัน cold quick มัน cold แล้วเด็ก You buy from hot เลยเหรอ มัน cold มาก Where I go and because he was there, that's why I go to another way. Because why when mama and the kid there, I ก็เลย walk to another way ไง I จะไป buy snack ด้วยอ่ะ I ก็เลยไป went to that way อุ้ย น้ำจิ้มมันแปลกๆว่ะ ป้าน้ำซอสมันแปลกๆไหมหรอ You ไม่ you ก็อันนี้ไหม ก็ไม่ชอบซอสไหม
Don't have my bag, yeah.
เอาแล้วไหม ครับซอสบด โอ้มีอันนี้ด้วยเหรอ มันครบแล้วอ่ะป้ากินได้ไหม ไม่ครบด้วย กะหมู ไอ้ซอสญี่ปุ่นปรับไอ้ว่ามันซอสอันนั้นมันไงไม่รู้อะแล้ว มันเป็นกลิ่นยังไงไม่รู้อะ เลยว่าเอาอันนี้ซอสอันนี้แบบนี้ ตัวไปไหน เอ้าแล้วอันนั้นหายไปไหนอะ เออนี่ไงอยู่ตรงนี้ ซอสมันแปลกๆมันเป็นเหมือนกลิ่นเหม็นเขียวฉันก็เลยแบบเปลี่ยน มากินซอสอันนี้ คือมือตูนี่ชาไปแล้วนะ มือชามากเลยก่อน มือชาแบบชาเลย เอออะ เอาซอสของผัวมากิน ไส้ผัวก็เหมือนไม่กินอ่ะ แล้วก็ซอสมันแปลกๆอีมัน มันเป็นยังไงไม่รู้ ซอสมันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะทุกคนก็เลยแบบ ดูนี่ควรแยกมายองเนสดีกว่า กินไก่ทุกวันเพราะว่าเอาไว้ให้เหลือให้หมาตัวเองกินหนัง แล้วหมากินแบบเนื้อ เนี่ยแบบเนี้ย เอาไว้ให้หมาเอาไว้ ให้สัตว์เลี้ยงดู ไม่รู้เมียเป็นไหน อันนี้มีประตูสามบานนะแบบอะไรดูดิ เห็นประตูไหมสามบาน เป็นประตูสามบานเอาไว้ อ่ะนี่มันก็ three floor เนาะ ก็แบบ เอาหามาแค่ two floor เนาะอืม I don't know that. Look, I don't know that's so floor นั่นมันก็ three floor You have now. ป้าต้องเสียลองด้วย
We'll be home next week anyway. So
มันภูเขามาก มันเกิดถึงตัวของการกลับมาจะมาก อืมไม่ มันย้อนแสง อุ้ย ไม่ต้องขาดมา แล้วเอาสะเดากันมัน โอ้ย เห็นใช่ไหม ฉันทำคลิปดูดวงแค่ อ่ะ แค่หนึ่งอัน เห็นเรียบร้อยเลย อ๋อก็เห็นหน้าเราจ้ะ I make อะไร I fortune one ก็คือ my zodiac อืมป๊าป๊าโคเร็วมากโคเลยอ่ะ นี่มันเป็นอะไร เขาเป็นอะไรเดี๋ยว ตอกตอกแตกแตก แตกแตก แตก แตกแตก ตอกแตกแตก ครับ เวลาเดินไปอ่ะคนชอบแบบปิดประตูใส่อ่ะ คือแนวเหยียดเราก็รู้แหละ คือไม่ชอบเราเราก็รู้แหละแต่มารยาทเนาะ เพราะเรามันต้องมีมารยาทใช่ไหม When I walk the night ตึ้ง like this แบบ close the door หรืออะไรแบบนี้ เอาแบบ Excuse me, I know you don't like me but manner ถ้ามีมารยาท Mind their own business. ไม่ใช่เราสองคนหรอกว่า หรือว่ามันจะมีอีฟอก ทำไม่ยัง หนาวเพื่อ นั่งแล้วไม่ได้ปวดขา ทำแบบ นี้ ถ้ากินแบบนี้เพราะสูง ใครต้อง แล้วยังไม่กินเหรอป้า อุ้ย11ค่ะคือแล้วว่าไม่ได้สาระอะไรหรอก <laughs> คลิปนี้ไม่มีสาระดูแลมันไม่ สาระไม่มีจากคลิปนี้ สาระไม่มี มีแต่ความกิน สบายใจแบบนี้เลยทำคลิปแบบนี้ บางคนก็ว่าดราม่าว่า โชว์อวดอะไรเงี้ยไม่ได้อวดก็คือแฮปปี้ มีความสุขกับการกินแล้วก็ กินเพราะของกินก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร โอเค ก็เลย แบบนี้ I ว่า that phone ก็คือก่อนแล้ว ป่ะป่ะ Maybe have to give that phone to that หรือเปล่า
What phone?
The one we bought
Why?
We can't use or anything เลย เออ we call that can't hear.
What, the one I bought on Lazada?
No, his phone.
Oh, sorry.
iPhone นะแต่ว่า I ว่ามัน iPhone มัน drop หรือไง มันคือว่า he drop หรือเปล่า His phone คือไม่ can't hear.
Mm.
When I use your mom phone to call นะแบบว่าเขาเรียก small voice อะ can't hear อุ้ยมาแล้ว
I've <clears throat> got a problem with
มาแล้ว มาแล้ว
in a meeting today at 4 o'clock.
ฮะ
I had to go outside the meeting room.
มาแล้วมาแล้วเออมามาต้องยกไก่ขึ้น ตรงนี้มันเป็น ทางเดินของหมา
When I say I'm in a meeting, I can't talk. It means I can't talk.
งู
Me, you call me.
Tomorrow when?
No, when you call me at 4 o'clock.
Today เหรอ
Yeah,
อ้าว you in meeting เหรอ
yeah, with the owner and everything. I was like, all right, bollocking.
เออ อ้าว that's why you talk to me about small.
Yeah,
แล้ว how long I talk?
huh?
How long I talk ตลอดเหรอ
Yeah.
I talk about the snake about snake คือ the snake talk about snake. Someone left the snake where I live. The green one I have to go and sweep it out. So I said on the clip before why I have to do and setting do the cement like everything. The floor ไม่ให้งูมาอยู่อันนี้เอาไว้ให้พวกอันนี้อุ๊ยมาเลยก่อนให้มันกรอบไหมเนี่ยมันชอบมีขนเนี่ยติดอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรผมอะเส้นผมติดตรงเนี้ย ต้องเช็คตลอดว่าอะไรเฮ้ยทำไมไก่มันมีตะงอยแบบนี้ป่ะป้า ทำไมไก่มียังงอยแบบนี้อะ ป้าบ่ามันคำฟังเรื่องเหรอ มันคำฟังเรื่องเหรอ ดูไปมาเหมือนไก่ที่คุณทิ้งเอาไว้ให้สรรพสัตว์ <laughs> แล้วเอามาทอดกินต่ออะไรเงี้ย อุ้ย แค่เป่า ไม่น่าใช่หรอก ระวังไก่ให้อะไรกิน ให้หมาที่ไม่มีเจ้าของกิน ว่าไปดูดิทำไมมันเป็นแบบนี้ มันต่ออันนี้มาเอง มันไม่จะงอยเอง ตอนเรากินไก่มันก็ไม่มาเนาะหมาป่าป่าบ้าง มันก็ไม่ยอมมา โทรไปไหนเราไม่ได้มันกลับมา อุ้ย คุณจิ้มเป็นไงคะ ทุกคนให้ทุกคน พอหอมปากหอมคอคือมาเชียร์ได้สาระมา <laughs> บ้าอย่างหมดแล้ว